สวัสดีครับผมสวัสดี FC เสือเพิกชุมแพทุกท่านนะฮะ วันนี้เสือเพิกจะมาชม นี่หลังจากที่เราโป๊เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่จะมาขัดน้ำนะครับ ก็เช่นเคยครับขัดน้ำนี่ก็จะมี ขัดอยู่ใช้อยู่ประมาณ3เบอร์นะครับ ก็อันดับแรกก็คือเบอร์100ก่อนเบอร์ขัดหยาบนะครับ นี่ฮะเบอร์100จะเป็นนี่นะครับ จะเป็นกระดาษทรายยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนจะใช้นะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ขัดแห้งนำไปก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าแผลนี้เล็กน้อยนี่เสือเพิกจะถนัดขัดน้ำทีเดียวเลยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน <laughs> เลย ถอดเสื้อเลยวันนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นแผลลักยิ้มนะครับ รอยเคาะ นะ เผื่อบางที ท่านผู้ชมนะครับ อาจจะอยากดูคลิปยาวๆเลย ว่าตั้งแต่ขัด เบอร์หยาบ เบอร์ละเอียดนะฮะ จนเสร็จเลยนะฮะ นี่นะครับ ต่อชิ้นก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อยู่ที่แผลโป๊มากโป๊น้อยนะฮะ นี่นะนี่ก็ลูบดูนะครับ ว่าโอเคหรือยัง มีสูงมีต่ำตรงไหนไหมนะฮะมีแผลสะดุดมือหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ เสร็จละนะเบอร์หยาบ ทีนี้จะใช้เบอร์320นะ ขัดต่อรูปเส้นเบอร์100นะครับ นะฮะ เบอร์320นี่นะ อาจจะถนัดซ้ายขวาก็ ขึ้นอยู่กับคนทำนะครับถนัดขัดซ้ายขัดขวา นะฮะ ครับ แล้วก็ลูบดูนะฮะเรียบแล้วอะไรแล้วก็โอเคเลย นะครับ ทีนี้พวก ชิ้นงานที่ไม่มีสีโป๊เนี่ยถือว่าก็จะใช้เป็นเบอร์600นะฮะ ลูบไป ลูบให้หายเงานะครับ เราก็จะใช้อย่างนี้เลย นะฮะ บางท่านก็บางคนบางท่านหรือเสือเพิกเองก็อาจจะ ถ้าชิ้นงาน เรากลัวมันเป็นมันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะใช้ใส่แฟบไปใส่แฟบลงไปในน้ำขัด เผื่อ เป็นคราบมันคราบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ ก็จะได้สะอาด นี่นะครับ แบบนี้ ส่วนตามขอบนะตามขอบพวกนี้ ก็จะใช้แบบนี้เอาถู นะฮะ เนี่ยครับ ตามขอบมุมนะ พอขอบไฟนี่ก็แบบนี้อ่ะเนี่ยนะ นี่ขอบไฟเป็นอย่างนี้ ให้ทั่วครับผม ก็งานทำสีรถก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วแต่สภาพรถ จะบุบน้อยบุบมากนะ บุบน้อยบุบมาก มีแผลเคาะตรงไหนหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ รถช้ำไม่ช้ำ ราคาก็จะแตกต่างกันไป ประมาณนี้เลยชิ้นหนึ่ง ถ้าชิ้นไหนมีแผลโป้เยอะ ระยะเวลาในการขัดก็จะนานนะฮะ กว่าจะขัดได้รูปได้ร่างนะครับ กว่าจะออกมาสวยนะฮะ ขัดเสร็จแล้วก็เล็งดูครับ สันตรงไหมอะไรไหมแบบนี้ อันนี้งานเปลี่ยนสีนะคะนี้ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ นะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ครับเสร็จแล้วชิ้นหนึ่งผ่านไป โอเคครับผม เดี๋ยวก็ <laughs> จะขอเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนนะครับ <laughs> แบตจะหมดนะฮะเดี๋ยว จะถ่ายทำจะได้เอาโทรศัพท์ตั้งกล้องถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับเดี๋ยวขอไปเติมแบตก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ฝั่งนี้นะอาจจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ครับสวัสดีครับผม